KidSanook สนุกคิด
สูตรคูณแม่6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10เป็น60 61เป็น66
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66
62เป็น72
62เป็น72 62เป็น72
สูตรคูณแม่7 7 1 7
7 1 7
7 2 14
7 2 14
7 3 21
7 3 21
7 4 28
7 4 28
7 5 35
7 5 35
7 6 42
7 6 42
7 7 49
7 7 49
7 8 56
7 8 56
7 9 63
7 9 63
70เป็น70
70เป็น70
71เป็น77
71เป็น77
72เป็น84
72เป็น84กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ